สวัสดีครับผมมาดูเหตุการณ์นี้ครับ เหตุการณ์รถบรรทุก น่าจะโดนขนส่งหรือเปล่าครับนี่ ขนส่งมาดักครับ โอ้โหขับหนีเลย โอ้โหดูไล่บี้กัน ดักหน้าดักหลังครับ เหตุการณ์นี้อยู่ที่ขอนแก่นครับผม โอ้โหรถตำรวจหรือว่ารถขนส่งครับนั่นน่ะ โอ้โหดูบี้กัน โอ้โหไม่ยอมจอดเลยครับป๊าดใจถึง ใจถึงมากครับรถหกล้อนี่โอ้โอ้เลี้ยวเข้าซอยแล้วครับ นี่น่าจะเป็นรถตำรวจครับ โอ้โห นั่นลูกพี่น่าจะจอด จะได้คุยกันง่ายครับ ถ้าจอดนี่คุยกันง่าย ถ้าหนีแบบนี้คุยกันยากครับ เอ๊ะใครมาไออยู่แถวนี้วะอืมนั่น